สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พยากรณ์ล่วงหน้าจะได้เอาไปวางแผนตั้งหลักตั้งรับ รัดกุมกับสิ่งที่ กลัว รัดกุมกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมา แล้วก็รับมือกับโชคลาภวาสนาที่มันโดดเด่นขึ้นว่าคุณจะบริหารจัดการสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตดีๆได้อย่างไร สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนเลยมีการขยับเปลี่ยนแปลงของดาวถึงสองดวงคือทั้งพระอังคารและพระพุธเนี่ยยกเข้าสู่พระอังคารเนี่ยยกเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะ พระอังคารตอนแรกจะอยู่ในเรือนสหัชชะก่อนนะคะ ก็คือเจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะเดินทางใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูง เกี่ยวกับเรื่องของสังคมเยอะกว่าปกตินะคะ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าวันที่สามตุลาคม แต่ว่ามันเป็นการใช้จ่ายเพื่อให้เกิดความมั่นคงหรือว่าประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง หรือมีความสุขทางใจในการจะใช้จ่ายเงินทองไปกับสิ่งเหล่านี้นะคะ ทีนี้พระอังคารจะขยับย้ายเข้าไปสู่ภพเรือนพันธุนะคะ ขยับย้ายเข้ามาสู่ในภพเรือนพันธุเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เพราะว่ามันเป็นคู่ศัตรูกัน เจ้าชะตานะคะ การพูดการเจรจากับครอบครัวในช่วงระยะเวลานี้มีสิทธิ์ที่จะเครียดใส่กัน มีเรื่องราวต่างๆที่เหมือนกับว่าพูดไปแล้วก็ไม่เข้าใจกันอะพูดก็ถ้าเกิดจะให้แอดมินแนะนำนะคะ เวลาที่พระอังคารเข้าสู่เรือนพันธุอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้ หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง หรือการสร้างศัตรูขึ้นมาในช่วงระยะเวลานี้ เพราะมันทำให้เจ้าชะตานั้นเกิดความด้อยในหลายๆอย่างนะคะ ทั้งเป็นคู่ศัตรูด้วย ทั้งมีปัญหาด้วย แถมเจ้าเรือนพันธุเนี่ยก็ไปอยู่ในภพเรือนอริ มีแต่เสียกับเสียไม่ชนะกับใครเลย ถ้าเกิดคุณจะไปทะเลาะกับใครในช่วงนี้นะคะ หรือมีโอกาสนะคะ เจ้าชะตาอาจจะเกิดข้อขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของ อที่บ้านทำบ้าน มีปัญหาเรื่องบ้านนะคะ ถ้าไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกับครอบครัว คู่ครองคนรักก็จะมีปัญหาเรื่องของการทำบ้าน ยืดเยื้อ มีปัญหาเกี่ยวกับช่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบ้านซ่อมแซมบ้านนะคะ มันก็จะเป็นแบบนั้น ทีนี้พระอังคารในเรือนพันธุเนี่ย มันอาจจะทำให้เสียทรัพย์สิน มันอาจจะทำให้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ อ่ะของมีคมอะไรต่างๆนะคะ มันเกิดความยุ่งยากในครอบครัวแน่ๆแหละในวันที่วันที่สามที่วันที่สามเป็นต้นมาเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอารมณ์เสียนะคะ เดี๋ยวดาวจะดีๆในช่วงครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวแอดอ่านให้ฟัง เพราะฉะนั้นเริ่มต้นมาแอดมินช่องนี้บอกให้ระวังอีกแล้ว เชื่อแอดมินเถอะว่าการระมัดระวังจะทำให้คุณได้ตั้งหลักตั้งตัว จะทำให้คุณได้มั่นคง จะทำให้คุณหลีกเลี่ยงความยุ่งยากที่มันอาจจะเกิดขึ้น นึกออกไหมทั้งเรื่องของการเสียเงิน ทั้งเรื่องของญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วย พระอังคารสถิตแบบนี้เนี่ยมีโอกาสเสียเงินเสียทองให้ใคร ให้คุณพ่อ ให้คุณแม่ ให้ครอบครัว ให้ญาติมิตรพี่น้อง รวมถึงให้แม้กระทั่งสามีหรือภรรยาของคุณนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวดีๆมี เดี๋ยวฟังต่อในวันเดียวกันนะคะ พระพุธขยับออกจากเรือนอริอาบรรเทาเบาบางลงไปนะคะ เข้าไปสู่ภพเรือนปัตตนิ เข้าไปอยู่ตรงนี้ พระพุธตำแหน่งดีค่ะ พระพุธอยู่ในลัคนาราศีกันเนี่ย ได้ตำแหน่งที่เป็นทั้งเกษตรและเป็นทั้งอุด แสดงว่า วันนั้นแม้จะมีปัญหามีปากเสียง แม้จะต้องอดทน แต่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้มันลงล็อกทำให้เขาเข้าใจ เพราะฉะนั้นอย่าปรับความเข้าใจกันด้วยความรุนแรงในแบบพระอังคารนะคะ ข้าวของเสียหายวุ่นวาย ขว้างไอ้นู่นปาไอ้นี่เกิดเรื่องของการไม่ถูกกันกับญาติมิตรพี่น้อง หรือรวมถึงเจ้าชะตาอาจจะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่บางสิ่งบางอย่างอะซ่อมแซมบ้านต้องไปอยู่ที่อื่น หรือคุณมีสองบ้านอยู่แล้วช่วงระยะเวลานี้ก็หลีกเลี่ยงที่จะไปอยู่บ้านที่มีญาติพี่น้องสิ่งที่คุณต้องทำพระอังคารอยู่ในเรือนพันธุควบคุมสติ ควบคุมเกมของตัวเองให้ดีนะคะ เกมของใครคนนั้นเป็นผู้คุมเกมนะคะ ก็ระมัดระวังตรงนี้ ทีนี้พระพุธพระพุธบ้างพระพุธเป็นเกษตรพุธเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยจะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของ เจ้าชะตาอยู่ดีๆก็เกิดเขาเรียกว่าเกิดความมั่นคง ในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ ในเรื่องของคนที่ทำงานด้วยจากที่ไม่ค่อยเขาเรียกว่า ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ได้มีชื่อเสียงได้สำหรับลัคนาราศีมีนที่คุณแบบชอบเขียนหนังสือเป็นนักประพันธ์อย่างเงี้ยนะแอดบอกเลยว่าเวลาที่ดาวพระพุธเป็นเกษตราธิบดีแล้วเป็นทั้งตำแหน่งมหาอ่าตำแหน่งเกษตร ตำแหน่งมหาอุดอย่างเงี้ยนะคะ จะส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำในช่วงระยะเวลานี้แน่นอนนะคะแล้วนะคะอ่ะภพเนี้ย ยังหมายถึงว่าเจ้าชะตาเนี่ย จะได้เกี่ยวกับเรื่องของ อ่า การชำระหนี้นะ การทำมาหาได้ คนที่ยืมเงินไปแล้วก็เอาเงินมาให้ เอาเงินมาคืน คนที่ทำงานเกี่ยวกับการทวงหนี้ถึงบอกว่าดีไง มันเป็นภพที่บอกว่าคุณจะมีการหมุนเงิน คุณจะได้รับการใช้หนี้นะคะ ภพนี้มันตรีโกณกับภพที่ สิบสอง มันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินนั่นแหละนะคะ ว่าคุณจะได้รับ อ่า ทรัพย์สินหนี้สินคืนมาค่ะ หรือว่าแม้กระทั่งว่าคุณจะไปติดต่อค้าขายหรือว่าติดต่อกู้ยืมจากสถาบันการเงินในช่วงระยะที่พระพุธสถิตอยู่ตรงนี้นะ ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงท้ายเดือนพุธที่จะมีขยับอีกทีนึงนะคะ เรียกว่าดีเด่นมากนะคะ ดีเด่นมากทำอะไรก็ได้ ก็คือพระพุธอยู่ตรงนี้นี่ให้คุณสูงสุดในเรื่องของการติดต่อซื้อขายการทวงหนี้การขยายตัวทางธุรกิจ จะซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อหลักทรัพย์อะไรได้ทั้งหมด พุธอยู่ในตำแหน่งนี้ยังบอกเลยว่าเป็นตำแหน่งที่คุณได้รับการยอมรับนับถือจากผู้คนจากหุ้นส่วนจากเพื่อนร่วมงานเห็นไหม ถึงบอกว่าให้อดทนฟังก่อน แม้ในวันเดียวกันนะยังขยับสองขยักเลย แต่ถามว่าพุธดีแล้วต้องระวังอังคารไหม ระวัง ระวังปาก ระวังเสียง แม้ว่าเขาพร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่คุณพูดอะ แต่การกินแหนงแคลงใจหรือว่าการมีอารมณ์มันก็ไปหักล้างความโชคดีหรือว่าพลังดาวดีๆ ที่พระพุธส่งให้เจ้าชะตาอยู่ดีนั่นเองนะคะ วันที่สี่ตุลาคมพระเกศยกเข้าไปสู่ราศีธนู ยกเข้ามาสู่ราศีธนูนะคะ ในเรือนกัมมะแน่นอนว่าถ้าเกิดตลอด เวลาที่ผ่านมา เจ้าชะตาฟังแอดมินมาตลอดเลย ไม่ว่าดาวในเรือนการเงินของคุณ เอ่อ การงานของคุณ ดาวเจ้าเรือนตัวเองของคุณ ไปตกหลุมตกล่อง มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน แอดจะยุยงส่งเสริมเสมอว่า ทำงานนะ ทำตามหน้าที่นะ อย่าท้อนะ ลุกขึ้นมานะ สู้นะ ตอนนี้ เดี๋ยวดาวของคุณจะส่งผลดี พระเกศขยับมาอยู่ในเรือนกัมมะ แอดบอกเสมอว่าพระเกศเนี่ยเป็นดาวที่ส่งผลกรรม ไม่ว่าคุณจะทำกรรมอะไรมาก็ตามเขาส่งให้คุณเต็มที่ เขาเป็นได้ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเป็นได้ทั้งเทวดารักษาตัว เป็นได้ทั้งดาวดีและเป็นได้ทั้งดาวร้าย ถ้าสิ่งที่คุณทำมาตลอดปีจนกระทั่งพระเกศกลับมาอยู่ในภพเรือนการงานอีกครั้งเนี่ย มันเป็นการทำดีอย่างดีที่สุดอะ แอดบอกเลยนะ การเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน สิ่งดีใดๆเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานจะปรากฏในช่วงระยะเวลาสองเดือนที่พระเกศอยู่ตรงนี้ แล้วมันเป็นช่วงเห็นไหม มันเป็นช่วง อ่า เดือนกันยาเดือนตุลาอย่างเงี้ย มันก็จะมีการขยับเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนได้ตำแหน่งงานที่ค่อนข้าง มีความสุขสำหรับเจ้าชะตา ได้ตำแหน่งงานที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น ได้ตำแหน่งงานที่มีคนยอมรับนับถือนะคะได้ แต่สำหรับคนที่ที่ผ่านมาหมกเม็ดทำงานเช้าชามเย็นชาม ฉัน เอ่อ รู้สึกว่าไม่เห็นจะต้องทุ่มเทอะไรมากมาย คุณก็จะได้รับสิ่งตอบแทนอย่างนั้น เพราะแอดมินบอกเสมอเลยว่า คุณจะหวังอะไรจากสิ่งที่คุณไม่ได้ทำนึกออกไหมคะคุณจะหวังโชคดีแล้วแบบโชคดีก็เข้ามานิดๆหน่อยๆแล้วคุณก็บอกว่าได้รับโชคน้อยแต่ว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติอะไรในสิ่งที่แอดมินบอกเลยคุณไม่ได้ปฏิบัติเต็มที่ทำหน้าที่ก็ไม่ดีไม่โดดเด่นในช่วงระยะเวลาที่ดาวเกิดเหตุการณ์ดีๆขึ้นมาเนี่ย เกิดปรากฏการณ์ที่จะส่งผลดีให้กับคุณเนี่ย มันก็ไม่ส่งผลดี ต่อให้คุณบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณมีโชคเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูเพราะมันมีกรรมดีกรรมเก่าๆกรรมในอดีตชาติที่คุณไม่เห็นไงกรรมดีมันหมดได้แอดบอกในช่วงที่กรรมดีหมดนะ แอดบอกเลยนะว่ามันไม่มีอะไรเป็นอกเป็นใจกับคุณเลยนะคุณทำอะไรคุณก็ยากเย็นทุกคนจะเบื่อหน่ายในสิ่งที่คุณบ่นน่ะคุณไปพูดคุณไปลำพึงลำพันอะไรกับใครก็ไม่มีใครช่วยเหลือเนี่ยแหละเป็นช่วงระยะเวลาที่กรรมดีหมดถามว่าแล้วกรรมใหม่กรรมปัจจุบันจะช่วยคุณอย่างไร คุณลองนึกสิว่าทุกครั้งที่คุณไปขอความช่วยเหลือก่อนหน้านั้นคุณเคยช่วยเหลือใครไว้ ใครจะมานั่งช่วยเหลือคุณตลอดเวลาทุกครั้งที่คุณออกปากคุณต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนคุณต้องทำเต็มที่ก่อนคุณเคยให้ความปรารถนาดีต่อใครไหมคุณเคยให้กำลังใจใครไหมแล้วในวิถีชีวิตของคุณคุณเคยทำอะไรที่มันทุ่มสุดใจตายเป็นตายไหมคุณเคยทำเต็มที่เคยทำเรื่องดีๆกี่ครั้งในชีวิตถึงจะมาทวงโชคลาภจากดาวโชคลาภจากวาสนาของตัวเองนะคะนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่แอดมินพยายามอยากบอกเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงระยะเวลาที่ดาวลาภผลเป็นเกษตร ดาวพระพุธเป็นมหาอุด เป็นเกษตรดาวพฤหัสเป็นเกษตรมันต้องตอบแทนและเดินทางไปสู่ความสำเร็จได้แล้วในช่วงระยะเวลานี้คุณมีทั้งปัญญามีทั้งวิธีแก้ไข มีทั้งโชคลาภในจักรราศีของคุณในเดือนตุลาคมคือมันเต็มเปี่ยมไปหมดแม้กระทั่งพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพเรือนพันธุเนี่ย อีกกรณีหนึ่งที่แอดไม่ได้บอกคือมันมีโอกาสที่หลายๆคนอาจจะเอาบ้านไปเข้าธนาคารนะคะ ไปเข้าธนาคารเพื่ออะไรเพื่อปลดหนี้หลายๆใบบัตรเครดิตติดค้างนะคะเข้าไปให้เขาตรวจสอบเครดิตรวมหนี้ทุกสิ่งทุกอย่างและผ่อนคลายเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินก็ได้เพราะว่าการเงินเข้าสู่ภพเรือนพันธุมันมีโอกาสที่จะเป็นหนี้มีโอกาสที่จะใช้จ่ายแต่คุณอาจจะได้ประโยชน์จากเจ้าหนี้ด้วยกันเห็นไหมคะเข้าไป ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องให้มันอยู่ในระบบและผ่อนคลายเกี่ยวกับเรื่องภาระหนี้สินแม้ว่าค่าใช้จ่ายในครอบครัวตอนนี้แอดมองเห็นและลัคนาราศีมีนเนี่ยแบกรับหลังแอ่นคุณกำลังเป็นบุคคลที่แก้ไขปัญหาบ้านเรือนของตัวเองมากที่สุดเป็นคนที่ทุกคนเอาเรียกว่าถนนทุกสายมุ่งมาหาเจ้าชะตาเพื่อให้แก้ปัญหา เพราะฉะนั้น พระพุธ มาเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดในวันเดียวกันนั้น แอดบอกเลยว่าบุญของคุณมากๆ บุญเก่าของคุณมากๆ และบุญเก่ามันหมดไปได้ แอดเลยบอกว่าทำความดีเพิ่มเติมนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือคิดดีทำดีพูดดี ไม่หมกเม็ดไม่หักหลังใครนะคะ หลังจากที่พระพุธขยับ พระอังคารขยับนะคะ พระเกตขยับแล้ว พระอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีตุลนะคะ พระอาทิตย์เป็นอริเข้าสู่มรณะ แล้วมีตำแหน่งเป็นนิจ ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศี มีนค่ะ เรียกว่าอาริอ่อนกำลัง หนี้สินผ่อนคลายสบายตัว เพราะฉะนั้นมันอาจมีเหตุได้ เหมือนที่แอดไลน์มาตอนแรกว่าคุณกำลังรวมหนี้สิน คุณกำลังตั้งหลัก คุณกำลังปักหลักที่จะใช้หนี้ คุณกำลังจะปลดหนี้ คุณกำลังตั้งอกตั้งใจ เพื่อจะจบหนี้สินในช่วงระยะเวลาปีนี้ที่พฤหัสบดีส่งผลให้หน้าที่การงานและตัวตนของคุณโดดเด่นนะคะ การเงินของคุณแม้จะมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยมีคนเข้ามาพระราหูล้วงทรัพย์คุณแบบนี้ แต่เจ้าชะตาก็มีวิธีการในการบริหารจัดการทั้งหนี้สินและรายได้ที่ค่อนข้างดีอยู่นะคะ หน้าที่การงานมั่นคงส่งเสริมได้นะคะ เป็นเรื่องของการขยับเลื่อนขั้น พอพระอาทิตย์เข้ามาอย่างนี้อาริมีปัญหาอาริเจ็บไข้ได้ป่วยอาริอ่อนแพ้แพ้พ่ายอาริแพ้ภัยตัวเองไปเลยนะคะ ต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมพระศุกร์นะคะ หรือว่าเจ้าเรือนปัตตานีนี่ขยับย้ายเข้าสู่ภพเรือนปัตตานี พูดถึงพระศุกร์เราก็พูดถึงเรื่องความรักก็แล้วกันนะคะ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ คนมีแฟนคนมีคู่มีโอกาสจบ จาก แยก เคลียร์กันไม่ลงตัว หรือมีโอกาสที่จะเพิ่มคนคุยนะคะ มันมีเสน่ห์แบบประหลาดอยู่ในเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะต้องบอกว่าการที่พระอาทิตย์และพระศุกร์รวมถึงพระพุธอยู่ตรงเนี้ย มันเล็งดวงชะตาเจ้าชะตาทั้งสาม เนี่ยวิธีการดูดาวเล็งของแอดมินก็จะอาจจะไม่เหมือนช่องอื่นๆ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้จะเจ้าชู้ฟุ่มเฟือยมาก หรือว่ามีเสน่ห์มากเกินไปนะคะ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเป็นคนไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยจากคนที่เป๊ะทุกสิ่งทุกอย่าง พระอาทิตย์ไปตกเรือนมรณะเล็งดวงชะตากลายเป็นคนที่ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย มีความหงุดหงิดในอะไรบางอย่าง อ่านัดอะไรก็ไม่ถูกนัดนะ เรียบเรียงระเบียบจากที่เคยเป็นคนระเบียบเป๊ะ เพราะว่ามีพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนตัวเองกลับกลายเป็นว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ ผิดทิศผิดทางไปหมดนะคะ เป็นคนเอาแต่ใจขาดระเบียบนะทำตัวเพี้ยนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะส่วนพระพุธนี่ก็ทำให้เจ้าชะตาเนี่ย คือ บางคนเคยพูดเพราะๆกลายเป็นคนสบถพูดไปสบถไปนะคะช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ดาวสี่กำลังให้คุณสูงสุดแต่บังเอิญบังเอิญเขาไปเล็งดวงชะตาเขาไปส่งด้านที่เป็นด้านด้อยของเขาเนี่ยให้ดวงชะตาของคุณนะคะ ระมัดระวังให้ดีทีนี้เรามาดูกันหลังจากที่พระอาทิตย์ขยับย้ายเนี่ย มันจะมีดาวต่อไปคือดาวอะไรนะคะ อ่าดาวต่อไปที่จะขยับย้าย เป็นดวงสุดท้ายนะคะหลังจากพระอาทิตย์พระศุกร์ย้ายแล้วก็คือดาวพระพุธพระพุธออกจากตำแหน่งมหาอุดและเกษตรนะคะเข้าไปสู่ภพเรือนนี้ยังมีตำแหน่งที่ค่อนข้างเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่ก็คือเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าคู่ธาตุน้ำกับเจ้าเรือนนะคะแน่นอนก็ไปจับคู่เป็นคู่ธาตุน้ำกับพระศุกร์ด้วยเช่นเดียวกันเสน่ห์ฟุ่มเฟือยเสน่ห์เหลือเกินเนี่ยมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคุณในเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นทำให้ดีนะคะเวลาที่พระศุกร์เป็นแบบนี้ก็เจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะเลื่อนเปื้อนเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์คบมากกว่าหนึ่งคนแล้วก็อาจจะผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขาบางคนก็ไม่รู้ตัวเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่บอกนะคะขาดการควบคุมตัวเองในช่วงระยะเวลานี้รวมถึงอาจจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ค่อยดูแลตัวเองนะคะทำงานมากเครียดกังวลวิตกเป็นไปได้ศุกร์อยู่ตรงนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าศุกร์ที่เป็น เกษตราธิบดีก็จริงแต่มันก็อยู่ภพตรงข้ามพระศุกร์อยู่ตรงนี้โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเจ้าชะตาเนี่ย จะมีลักษณะที่ ทั้งดีแล้วและทั้งดีและทั้งด้อยนะคะบางคนอาจจะมีไม่อยากแต่งเนื้อแต่งตัวเลยแต่บางคนแต่งตัวจ๋าจ๋าจัดจัด บางคนอาจจะแบบว่าขาดการควบคุมอารมณ์แต่เต็มไปด้วยความ มีรสนิยมนะคะสนุกสนานเฮฮาชอบอ่าอารมณ์สุนทรีชอบอารมณ์ศิลปะคือพระศุกร์จะประเดประดังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างส่งมาให้ชาวลัคนาราศีมีนแน่นอนและก็เป็นคุณ เป็นประมาณคุณกับราศีเมษเนี่ยที่โดนที่โดนลักษณะของพระศุกร์ที่เดี๋ยวเขาเรียกว่าผีเข้าผีออกอะทั้งดีและไม่ดีทั้งโดดเด่นและด้านด้อยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตานะบางคนนะนอกจากฟุ่มเฟือยหรูหราแล้วบางคนยังไปเที่ยวกับเพื่อนบางคนยังไปพบเจอเพื่อนบางคนยังได้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนที่อยู่ทางไกลเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะพระศุกร์ในตำแหน่งนี้ก็ให้คุณหลายอย่างนะคะศุกร์ในเรือนศุกร์ในเรือนมรณะหลายคนอาจจะกลัวใช่ไหมในชื่อของมันแอดจะบอกแบบนี้ว่าพระศุกร์ในเรือนมรณะเนี่ย สำหรับคนมีคู่ อ่ะสำหรับคนไม่มีคู่แอดบอกไปแล้วในเรื่องความรักแต่สำหรับคนมีคู่ พระศุกร์อย่างนี้เนี่ยมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้รับเงินรับทองนะคะจะได้รับมรดก จากญาติที่เป็นฝ่ายหญิงนะคะ แล้วก็เจ้าชะตาก็จะมีความสุข ในเรื่องหลายๆเรื่องอะที่มันเป็น จุดจบแก้ปัญหาได้ สุขอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลว่ามันอยู่ในเรือนมรณะไม่ต้องไปกังวลมากว่าดาวมันเป็นนิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์จริงๆของคุณแล้วเนี่ยก็เป็นดาวอริอยู่แล้วนะคะ เป็นดาวที่เวลาเข้าที่ไหนภพนั้นจะมีปัญหา แล้วคุณคิดดูสิว่าไปเข้าภพมรณะ มรณะมีปัญหาก็ดีนะสิ ถูกไหมคะ อริตกมรณะนี่ต้องบอกเลยว่าดีที่สุดแล้ว เป็นภพที่เหมาะสมแล้วที่เจ้าชะตา จะรู้สึกสบายใจที่สุดนับตั้งแต่อริไปตกภพอื่นๆมานะคะ เพราะอะไร เพราะแอดบอกแล้วไง ศัตรูแพ้พ่าย ศัตรูแพ้ภัยตัวเอง บางคนเจ็บไข้ บางคนตายก่อนนะ บางคนสิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องระวัง ถ้าคุณเลี้ยงบุตร คุณเลี้ยงบริวาร คุณมีสัตว์เลี้ยงนะ คุณมีคนที่ลูกน้อง หรือว่าคนใช้คนอาศัย ให้ระมัดระวังเขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ แล้วก็ เรื่องเอาชนะศัตรูเนี่ย แอดมองว่าเป็นเรื่องของตำแหน่งแห่งที่ที่คุณจะได้รับในช่วงระยะเวลานี้ พระศุกร์มาตกปุ๊เรือนมรณะนี่ ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการประสบชัยชนะนะคะ แล้วเจ้าชะตานะคะ อ่า ปัตตานีเข้าสู่เรือนมรณะ พระพุธใช่ไหมคะ พระพุธเป็นคู่สมพงษ์ เป็นคู่สมพล และแอดบอกแล้วว่าพระพุธเนี่ย เวลาที่เขาเข้าสู่เรือนมรณะ แสดงว่าเจ้าชะตาจะต้องจริงๆบอกว่าให้ระงับปากระงับคำ ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วถูกไหมคะ เพราะว่าดาวหลายๆดวงมันดี มันเริ่มต้น เดือนมาก็ดีเลยอ่ะ ฉะนั้นเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาเนี้ย แม้เรื่องความรัก คุณจะมีเสน่ห์แพรวๆ คุณจะพูดคุยหรือว่าได้รับอะไรต่างๆจากคนรักของคุณในช่วงระยะเวลานี้ก็ตาม แต่พระพุธของคุณเนี่ยไม่ใช่เป็นเจ้าเรือนพันธุเท่านั้นนะคะ พระพุธของคุณยังเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วย เพราะฉะนั้นคนมีคู่ให้ระมัดระวังคู่ครองคนรักนะคะ ถูกหลอก ถูกโกงนะคะ หรือไปลงทุนไปลงหุ้นอะไรต่างๆ แล้วเสียเงินเสียทองเพราะหุ้นส่วนหลอกหรือว่าโกง ตัวคุณเองก็ต้องระมัดระวังหุ้นส่วน หรือว่าเพื่อนร่วมงานในช่วงระยะเวลานี้ด้วย เห็นไหมคะ มันจะมีขึ้นมีลงเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานที่แอดมินทำนายไปนะ บางคนนะคะ บางคนสำหรับคู่ครองคนรัก บางคนที่แต่งงานกันแล้วอยู่กันแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะจบ จากแยกพลัดพรากไปอยู่คนละทิศละทางได้ นะคะ มันเหมือนกับว่า สุดมือสอยก็ต้องปล่อยมันไป ถ้าเกิดคุณเป็นคู่ที่ระหองระแหงกันมานาน ช่วงระยะเวลานี้แม้ว่า พระพุธจะเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะและมีตำแหน่งเป็นคู่สมพลมันมีโอกาสที่จะจบจากแยกเหตุเพราะว่าเดี๋ยวแอดจะบอกนะคะพระพุธเนี่ยมีตำแหน่งที่เป็นดาวดับอยู่ในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคมถ้าคุณประทะคารมกับคู่ครองช่วงระยะเวลานั้นให้ระวังเลยศุกร์เองก็ดับในวันที่ สามสิบเอ็ดถึงสาม พฤศจิกายนมันจะดีไม่ดีหลุดไม่หลุดจบจากแยกย้ายกันเนี่ย ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ถึงสาม พฤศจิกายนระวังเรื่องความรักระวังเรื่องคำพูดระวังเรื่องแยกย้ายระวังป่วยระวังการพลัดพราก นะคะช่วงระยะเวลาที่ทั้งพุธและทั้งพระศุกร์ดับมันมีช่วงที่ต้องระวังแค่นั้นเองแล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นเรื่องการงานก็ดีนะคะลาภผลก็โชคดีเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินไปทำไปสร้างบ้านไปต่อเติมไปซื้อบ้านซื้อช่องก็ยังมีเรื่องของการใช้เครดิตกับเรื่องของการรวมหนี้รวมสินเพื่อยืดหยุ่นปัญหาหนี้สินของคุณก็โดดเด่นนะคะแม้รายจ่ายจะมีแม้มันจะมีแววอะครอบครัวหรือว่า คู่ครองคนรักมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยใช้เงินใช้ทองแต่ทุกสิ่งทุกอย่างโดยรวมแล้วมันค่อนข้างดีแอดบอกไปหมดแล้วนะคะเรื่องที่ควรจะต้องระมัดระวังเรื่องที่อะไรแบบนี้รวมถึงเรื่องความรักก็บอกหมดแล้วนะคะ มฤตยูเข้าสู่ภพเรือนสหัสช้าถ้าเกิดใครแบบว่าอยากฟังยาวๆนะคะก็ให้ไปฟังเลยในดาวในดาวพื้นดวงทีนี้เวลาที่มฤตยูเข้าไปอยู่ในภพที่มีพระศุกร์นะคะเป็นเจ้าเรือนเนี่ยมันมีโอกาสที่เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ได้ติดต่อสื่อสารกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติฝันแม่นหรือว่ามีลางสังหรณ์ที่แม่นมีซิกเซนส์ที่ดีเท่านั้นเองอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาไปบนบานศาลกล่าวกับอะไรแล้วได้ดั่งใจในช่วงระยะเวลานี้ก็นะคะทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นการเดินทางของดวงดาวของชาวลัคนาราศีมีน ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้อย่าลืมแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ